เห็นแบบนี้อย่าเพิ่งซื้อไปปลูก สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการเลือกต้นไม้จากร้านต้นไม้นะครับ ว่าต้นแบบไหนที่เราไม่เอาไปปลูกนะครับ ต้นแบบไหนที่เรายังไม่ต้องซื้อนะครับ ไปดูกันครับ ต้นไม้ที่ไม่ควรซื้อไปปลูกนะครับ ก็คือ ต้นไม้ที่แตกยอดใหม่แบบนี้นะครับ ยอดเขายังอ่อนอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ บางคนเข้าใจผิดนะครับ บอกมาเลือกต้นไม้แล้วเห็นแตกยอดใหม่นะก็คือแบบเขาชอบนะครับ ว่ามันแตกยอดแล้วมันสวยดีอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วข้อเสียของเขานี่ครับ ก็คือถ้าเราซื้อไปปลูกนะครับ ต้นไม้นะครับ ส่วนมากที่เขาขายนะครับ เขาจะเลี้ยงใต้สแลนนะครับสแลนแบบกรองแสงนี้นะครับ เขาจะยังไม่ปรับตัวดีนะครับ ถ้าเราซื้อต้นไม้แบบที่ยอดอ่อนๆนี้ไปนะครับ พอย้ายจากสแลนของเขานี่ครับ ไปปลูกที่บ้านท่านนะครับ ไปปลูกที่บ้านเพื่อนๆนะครับ ก็จะเกิดอาการใบไหม้นะครับ นี่ครับ ใบยังอ่อนอยู่ครับ ไปเจอแสงจัดๆนะครับ ครับ ถ้าแบบนี้ก็ยิ่งไม่เอาเลยนะครับ ไปปลูกนะครับ เจอแสงจัดๆอีกครับ ใบไหม้ยอดใหม่เสียหายได้นะครับ ที่เราควรเลือกนะครับ ควรเลือกที่มีใบแก่แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็พอลุ้นนะครับนี่ ถ้าให้ดีก็คือใบเขาแตกออกมาแล้วเขาแก่สมบูรณ์นะครับ ถ้าเป็นยอดอ่อนๆแบบนี้ อย่าเลือกนะครับ ก็เป็นบางร้านต้นไม้บางร้านที่เขาขายเขาไม่ละเอียดในการบอกลูกค้าก็ให้ซื้อไปเลยนะครับ เพราะเขาได้ขาย แต่ถ้าเป็นผมขายนะ ผมจะแนะนำว่าไม่ให้ซื้อแบบนี้ไปนะครับ ซื้อไปแล้วพอตายเสียชื่อร้านนะครับ เสียชื่อร้านแล้วก็เสียชื่อสถาบันด้วยนะครับ ครับนี่ครับ อย่างนี้ได้ครับนี่ ก็คิดว่าเพื่อนๆก็พอจะได้ไอเดียในการไปเลือกต้นไม้กันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ